เกิดเหตุชายคลุ้มคลั่ง ยิงรองผู้กำกับปสน.ท่าข้ามเสียชีวิตขณะเข้าระงับเหตุ เมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเบื้องต้น เกิดเหตุชายใช้อาวุธปืนยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจ ขณะนำกำลังเข้าระงับเหตุ ภายในหมู่บ้านดีเคซอยสอง พื้นที่กรุงเทพมหานคร ส่งผลให้เจ้าหน้าที่ตำรวจถูกยิงได้รับบาดเจ็บสองนาย ทราบชื่อภายหลังคือพันตำรวจโทกิจชน จันยะรม รองผู้กำกับฝ่ายป้องกันและปราบปรามสน.ท่าข้าม ถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตในเวลาต่อมา ขณะเดียวกันมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งนาย คือดาบตำรวจชัยวัฒน์ อัตโสพลวัฒนา สอบสวนเบื้องต้นทราบว่าเป็นเหตุบิดาทะเลาะกับลูกภายในบ้านที่เกิดเหตุ ด้านพันตำรวจโทกิจชนได้รับแจ้งจึงเข้าตรวจสอบและพยายามเข้าเจรจาภายในบ้านหลังดังกล่าว แต่กลับถูกฝ่ายบิดายิงสวนจนได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตที่โรงพยาบาล โดยภายหลังเกิดเหตุพลตำรวจตรีประสงค์อานมณี ผู้บังคับการตำรวจนครบาลเก้า พร้อมพันตำรวจเอกเลิศศักดิ์เขียมทรัพย์ ผู้กำกับสน.ท่าข้าม ได้ลงพื้นที่เกิดเหตุ พร้อมประสานกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยอรินทราชสองหก ร่วมปิดล้อมคนร้ายในจุดเกิดเหตุด้วย โดยเมื่อเวลา หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาที พลตำรวจโทสำราญนวลมา ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เดินทางมาอำนวยการในจุดที่เกิดเหตุ ในขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามปิดล้อมและเจรจากับผู้ก่อเหตุดังกล่าว ก็มีการใช้อาวุธปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่เป็นระยะระยะ ซึ่งขณะนี้ผ่านไปกว่า หก ชั่วโมง ยังคงอยู่ระหว่างการปิดล้อม ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ สั่งการให้พลตำรวจโททิติแสงสว่าง ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ลงพื้นที่ควบคุมเหตุการณ์โดยด่วน และกำชับเจ้าหน้าที่ตำรวจปฏิบัติหน้าที่โดยใช้หลักยุทธวิธีในการเข้าระงับเหตุ คำนึงถึงความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่และประชาชน จากกรณีดังกล่าว ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของพันตำรวจโทกิจชน ที่เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ พร้อมสั่งการผู้บังคับบัญชาให้ดูแลสวัสดิการและสิทธิประโยชน์ให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตอย่างเต็มที่